สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนทั้ง 12 ราศี ซึ่งเราก็จะเจอกันในทุกๆเดือนนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2564 ของชาวราศีมีน ชาวธาตุน้ำ ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน ซึ่งการทำนายดวงชะตาของช่อง Kanda Payakorn จะเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงจะเป็นดวงของใครเป็นพิเศษ ซึ่งมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดีหรือไม่ดีอย่างไรอย่าไปคิดมาก ให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางในการนำไปปฏิบัติจะดีกว่า ถ้าตรงแล้วดีเราก็เก็บเอาไว้เป็นพลังงานบวกกับตัวเรา เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป แต่ถ้าไม่ตรงแล้วก็ไม่ดีด้วยอย่าไปคิดมาก อย่าไปซีเรียสนะคะ ให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ไพ่ประจำตัวชาวราศีมีนในเดือนนี้กันนะคะ ไพ่ประจำตัวในเดือนนี้จะเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ราชินีแห่งพระจันทร์ ช่วงนี้ชาวราศีมีนอาจจะมีเรื่องให้ต้องว้าวุ่นใจพอสมควรนะ ตอนนี้ทำอะไรก็ดูไม่ได้ดั่งใจไปเสียทุกอย่างนะคะ จะทำอะไรจะขยับขยายอะไรดูมันอึดอัดติดขัด เกิดปัญหามากมายนะ ไม่ได้ดั่งใจไปซะหมดเลย ยังไงก็อยากให้ชาวราศีมีนใจเย็นๆนะคะ ตั้งสติให้ดีแล้วค่อยๆแก้ไขสิ่งต่างๆไปทีละเรื่องทีละเปาะนะ อันที่จริงแล้วอะปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอย่างที่คุณวิตกกังวลนะคะ คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นน่ะได้ไม่ยากนะ ถ้าคุณสามารถจับหลักมันได้ แล้วก็ใช้สติปัญญาใช้ความรู้ความสามารถของคุณแก้ไขมันนะคะ แล้วก็อย่าไปคิดฟุ้งซ่าน อย่ามโนไปต่างๆนานา แล้วก็อย่าคิดในแง่ลบนะ เพราะมันอาจจะทำให้บั่นทอนนะคะ บั่นทอนกำลังใจของเรา แล้วก็มันอาจจะทำให้ปัญหาที่มันเล็กๆ มันก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็บานปลายได้ แล้วก็เราอาจจะทำให้เรามานั่งเครียดมานั่งเสียใจได้นะคะ ยังไงก็ค่อยๆคิดนะคะ ใช้สมองใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถ แล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณนะ สะสางปัญหาไปทีละเรื่องทีละปม ไม่นานทุกอย่างก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีมีนนะคะไพ่ที่ได้จะเป็นไพ่ Temperance นะคะ7เหรียญแล้วก็8ไม้เท้านะคะในเดือนนี้การทำงานชาวราศีมีนมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายงานนะหรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานของคุณอาจจะมีการโยกย้ายสถานที่ทำงานนะคะเช่นอาจจะลาออกจากที่เก่านะแล้วก็ไปทำงานที่ใหม่ที่มันมีความมั่นคงมากกว่าเดิมหรืออาจจะมีการโยกย้ายไปอยู่อีกแผนกหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นได้นะคะมีเกณฑ์การโยกย้ายไปประจำต่างจังหวัดด้วยนะเพื่อความก้าวหน้าในอนาคตของคุณนะคะแล้วก็คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานในหน้าที่ใหม่ๆนะที่คุณไม่เคยทำนะคะมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีโอกาสที่จะเรียนรู้งานใหม่ๆนะมันก็จะทำให้คุณชำนาญงานนั้นๆมากขึ้นมีประสบการณ์ในการทำงานมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ทำให้คุณมีศักยภาพในการทำงานมากขึ้นนะการทำงานในเดือนนี้จะต้องพึ่งตัวเองเยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่าคนรอบข้างช่วงนี้อาจจะพึ่งพาได้ยากนะงานบางอย่างคุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองเป็นหลักนะคะชาวราศีมีนในเดือนนี้อาจจะมีแนวคิดในเรื่องของ การหาอาชีพเสริมนะคะ หาลู่ทางใหม่ๆเพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มเข้ามาคุณสามารถที่จะทำงานประจำนะควบคู่ไปกับงานเสริมได้นะคะในเดือนนี้คุณจะมีงานทำที่มันมากกว่า1งานนะเพื่อที่จะมีรายได้นะคะมีเงินเข้ามาเพิ่มเติมชาวราศีมีนนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับ ธุรกิจที่เกี่ยวกับเกษตรนะคะการเกษตรผักเกี่ยวกับผลไม้นะคะหรือว่าค้าขายเกี่ยวกับของกินนะคะของการเกษตรหรือจะเป็นงานด้านศิลปะการบันเทิงหรืองานออนไลน์ต่างๆนะในเดือนนี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะชาวราศีมีนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็มีโอกาสได้เรียนหรือได้ศึกษาวิชาใหม่ๆนะเพื่อที่จะเสริมความรู้ของเราให้เก่งมากขึ้นนะคะผลการเรียนในเดือนนี้เป็นที่น่าพอใจนะมีโอกาสได้เรียนต่อในสายวิชาที่ตัวเองชอบด้วยนะคะแต่ที่สำคัญนะยังไงก็ต้องตั้งใจเรียนอ่านหนังสือเยอะๆนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้นะคะไพ่ที่ได้จะเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ Lover แล้วก็ Justice นะคะเดือนนี้สภาพคล่องทางการเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะหลังจากที่ผ่านมานะคะอาจจะติดๆขัดๆมาตลอดนะเงินไม่พอใช้นะคะมีหนี้สินรุงรังไม่รู้จะเคลียร์ยังไงนะแต่เดือนนี้นะคะชาวราศีมีนไพ่ที่คุณได้เป็นไพ่ที่ดีนะคะการเงินจะมั่นคงขึ้น เรื่อยๆนะยังอีกทั้งนะคะจะได้รับการสนับสนุนที่ดีในเรื่องของการเงิน อาจจะมาในรูปของการได้รับโอกาสในการทำเงินทำทองนะมีลู่ทางในการทำมาหากินนะคะมีรายได้เพิ่มเข้ามามากขึ้น หรือชาวราศีมีนที่อาจจะหวังเงินไว้สักก้อนหนึ่งนะคะเพื่อเอามาต่อยอดในการประกอบอาชีพหรือเอามาใช้หนี้เนี่ยเดือนนี้ก็จะสมหวังนะได้เงินอย่างที่หวังไว้นะคะชาวราศีมีนที่ได้ไปลงทุนหรือว่าเก็งกำไรอะไรไว้เนี่ยเดือนนี้จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะแล้วก็คุณมีความโชคดีจากคนในครอบครัวหรือว่าคนรักของคุณนะถ้าคุณเดือดร้อนอะไรเนี่ยพวกเขาก็พร้อมนะคะที่จะช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีเป็นเดือนที่จะมีข่าวดีนะคะในเรื่องของการเงินนะการเงินจะมีเข้ามาตลอดนะคะแต่ยังไงซะก็อย่าไว้วางใจนะเพราะว่าเดือนนี้ก็ยังมีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่นะไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะที่มันจะต้องจ่ายทุกๆเดือนอยู่แล้วนะก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเข้ามาอาจจะเป็นในเรื่องของค่าเทอมลูกนะคะค่าเรียนพิเศษค่าซ่อมรถค่าซ่อมแซมบ้านหรืออาจจะเป็นค่ารักษาพยาบาลของคนในครอบครัวก็ได้นะคะซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันโดยที่คุณก็ไม่ได้วางแผนเอาไว้ยังไงซะนะคะถึงแม้รายจ่ายจะเยอะแต่รายรับก็ยังโอเคอยู่นะคะ รายรับก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆคุณสามารถที่จะบริหารจัดการกับค่าใช้จ่ายต่างๆได้เป็นอย่างดีอย่างน้อยๆเดือนนี้ก็สามารถที่จะหมุนเงินทันนะสามารถที่จะประคับประคองนะคะสภาพคล่องทางการเงินของคุณให้รอดจนถึงสิ้นเดือนได้นะแต่ยังไงซะก็วางแผนการใช้เงินให้ดีๆตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกว่านะส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลนะคะเดือนนี้ถือว่าโดดเด่นทีเดียวนะมีโอกาสได้โชคได้ลาภกันนะคะแต่ยังไงก็ซื้อเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภพอหอมปากหอมคอก็พอนะคะเพราะว่าเงินที่ได้มาส่วนมากก็มาจากการลงมือทำนะคะมาจากงานที่คุณทำจะเป็นส่วนใหญ่นะการทำงานจะได้เงินชัวร์ๆมากกว่านะคะ มาต่อกันที่เรื่องของความรักนะคะไพ่ที่ได้ The Empress นะคะ3ถ้วยแล้วก็6ถ้วยนะคะความรักคนมีแฟนนะคะคนมีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วในเดือนนี้ความรักของคุณ2คนรักกันดีนะคะดูแลเอาใจใส่กันและกันเป็นอย่างดีอีกทั้งคุณนะจะได้รับข่าวดีจากคนรักนะหรืออาจจะได้รับโชคจากคนรักของคุณแฟนของคุณอาจจะมีของขวัญของกำนัลเซอร์ไพรส์คุณก็เป็นไปได้นะคะ ในเดือนนี้จะมีแต่ข่าวดีที่เกิดขึ้นนะ คู่ที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็มีโอกาสได้บุตรไว้เชยชมนะ หรือคู่ไหนที่คบกันไม่นานนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ความรักจะพัฒนาไปได้อีกขั้นหนึ่งนะ อาจจะตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันก็เป็นไปได้นะคะ หรือคู่ไหนที่ห่างๆกันนะ มีปัญหากันไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยได้คุยกัน ในเดือนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณสองคนจะหวนมาเจอกัน มาคุยกัน มาปรับความเข้าใจกัน มีเวลาให้กันมากขึ้นนะ มันจะมีแต่เรื่องดีๆที่เกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นสำหรับคุณในเดือนนี้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะไพ่ที่ได้นะคะ The Hierophant นะคะ 6 ไม้เท้า แล้วก็คิงถือถ้วยนะคะ ช่วงนี้นะคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาจีบนะคะ เข้ามาคุยมาแสดงออกเลยแหละว่าเขาสนใจคุณอยู่นะ อาจจะมาในรูปของการขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ หรือว่าเพื่อนที่เรียนด้วยกันก็ได้นะ เขาจะมาทำทีมาขอความช่วยเหลือนะคะ มาขอคำปรึกษานะคะ ปรึกษากันไปปรึกษากันมา มันก็เกิดความรู้สึกดีๆให้กันนะ ประมาณว่าจุดกันติดแล้วนะคะ มีโอกาสได้สานสัมพันธ์แล้วก็คบกันได้ในอนาคตนะคะ ค่ะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมีนก็ต้องระวังเรื่องอาหารการกินสักหน่อยนะ ระวังอาหารเป็นพิษนะคะ ระวังโรคกรดไหลย้อนนะ ซึ่งมันก็จะมีอาการจุกเสียดแน่นนะคะ แน่นหน้าอกนะ อาหารไม่ค่อยย่อยนะคะ ก็พยายามทานอาหารให้ตรงเวลานะ อย่ากินอาหารนะคะ แล้วก็นอนเลยนะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงกับการเป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะ ช่วงนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงพวกอาหารทอดอาหารมันหรือว่าอาหารรสจัดนะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือนมิถุนายน 2564 ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามนะคะ กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ แล้วก็ตัวคุณจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนนะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ